อัลอิคติลาฟุฟีบิดายะติศซิยามิยะซุนเชคบอกว่าการขัดแย้งกันในการเริ่มต้นการถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ลิอันนะรุยะตันฮิลาลิตัคตลิฟุบิคติลาฟินมะตาลิอะเชคซอเลห์ฟอซานอธิบายบอกว่านั่นก็เพราะว่าการมองเห็นจันทร์เสี้ยวนั้น ย่อมเกิดความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสถานที่ขึ้นของดวงจันทร์ใช่ไหมครับแปลว่าดวงจันทร์ในแต่ละประเทศนั้นขึ้นในสถานที่และเวลาที่ไม่เท่ากันวันมะตาลิอุตัคตลิฟุบิตติฟากิอะฮลิมะอริฟะอะฮลิลมะริฟะเชคบอกว่านั่นก็เพราะว่าตำแหน่งที่ขึ้นของดวงจันทร์ในแต่ละที่ในแต่ละดินแดนนั้นมันขึ้นไม่ตรงกันมันขึ้นคนละเวลา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนที่มีความรู้นั้นต่างยอมรับและรับรู้กันเป็นอย่างดีกะมากาลเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ดังที่เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านเคยกล่าวเอาไว้นะครับมีในหนังสือมัจมุฟะตาวาของท่านท่านกล่าวบอกว่ามัสอะละตุรุยะตุบะอดินบิลาดิรุยะตุลิญะมีอิฮาเชคบอกว่าส่วนประเด็นเรื่องการเห็นดวงจันทร์ในบางพื้นที่ในบางประเทศและ เรากำหนดว่าทุกมุสลิมทั้งโลกจำเป็นจะต้องยึดการเห็นดวงจันทร์ของที่ที่นั้นเชคบอกว่าฟีฮัตติรอบุนเชคบอกว่าการกระทำนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความวุ่นวายและความปั่นป่วนฟะอินนะฮูกอดฮะกะบนุอับดิลบัรริอัลอิจมาอะลานั่นก็เพราะว่ามีอิจมาเป็นมติเอกฉันท์ของบรรดาอุลามะตามรายงานของท่านอับดุลลอฮ์ของท่านอิบนุอับดิลบัรท่านบอกว่าอันนัลอิคติลาฟะฟีมายุมกินุอิตติฟากุลมะตาลิอฟีฮิเชคบอกว่าความขัดแย้งในระหว่างบรรดาอุลามะนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสองประเทศนั้นมีระยะเวลาการขึ้นของดวงจันทร์ไล่เลี่ยกัน ใช่ไหมเช่นไทยกับมาเลเนี่ยดวงจันทร์ขึ้นเนี่ยไล่เลี่ยกันฉะนั้นเมื่อสองประเทศนี้ ถือศีลอดไม่ตรงกันนี่แหละคือสิ่งที่บรรดาอุลามะขัดแย้งกันว่าจริงๆแล้วประเทศสองประเทศอยู่ใกล้เคียงกันน่าจะถือศีลอดตามกันแต่เชคบอกว่าฟะอัมมามา กานะมิสลุลอันดะลุสวะคุรอซานฟะลาคิลาฟุอันนะฮูลายุอตบัรเชคบอกว่าส่วนประเทศที่ห่างไกลกันเช่นอันดาลุสคือดินแดนปัจจุบันคือสเปนและคุรอซานก็คือดินปัจจุบันก็คืออิหร่าน ประเทศสองประเทศนี้ไกลกันเหลือเกินเชคบอกว่าฉะนั้นในเรื่องนี้หากประเทศสองประเทศอยู่กันไกลนั้นบรรดาอุลามะไม่มีข้อขัดแย้งกันเพราะว่าจะไม่นับว่าการที่สองประเทศเข้าบวชและออกบวชไม่ตรงกันนั้นจะไม่นับว่าเป็นเรื่องข้อขัดแย้งฉะนั้นในประเด็นนี้เชคอุสลามบอกว่านี่คืออิจมาของบรรดาอุลามะเชคซอเลห์ฟาซานท่านจึงพูดต่อบอกว่าดังนั้นการที่ฟะฮิยะตัคตลิฟุบินิสบะติลิอะฮลิลอารดิฉะนั้นสองประเทศหรือสองดินแดนจะเข้าบวชหรือออกบวชไม่ตรงกันนั้นเป็นเรื่องปกติขึ้นอยู่กับว่าดินแดนนั้นอยู่ห่างไกลกันเพียงใดฟะเกานุกะตันซามุอะฮลัลอารดิกุลละฮุมอัยยะซูมุบิรุยะติมันฮุวะบะอีดุนอันกัตริฮิมเชคบอกฉะนั้นการที่เราบังคับคนทั้งโลกให้ถือศีลอดพร้อมกันจากการเห็นเดือน ที่หนึ่งแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลเพียงใดก็ตามเชคบอกว่าฮาดะลายะตะลาอะมุมะอันวากิวะลามะอัชชะรอีนี่เป็นการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงและไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติสามวะฟีฮิอุสรุนและการกระทำนี้เป็นเรื่องยากวัลลอฮุลายูรีดุมินัลอุสและอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ไม่ต้องการให้เรานั้นเกิดความยากลำบากในเรื่องการปฏิบัติหลักการศาสนาบัลยูรีดูมินัลยุสแต่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้เรานั้นได้รับความสะดวกและความง่ายดายวัลยุสรุอัยยะซูมะอะฮลุกุลละมัตละอินบิรุยะติมฉะนั้นเรื่องที่ง่ายที่สุดในเรื่องนี้เชคซอเลห์ฟาซานท่านบอกว่าก็คือการที่แต่ละดินแดนแต่ละประเทศก็ถือศีลอดตามการมองเห็นหรือการเห็นจันเสี้ยวของประเทศนั้นๆวะตะวะฮุดุลมุสลิมีนะลายัฮซุนบิตะวะฮุดีบิดายะติศยามและเชคอธิบายต่อบอกว่าและการที่มุสลิมจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นจะไม่เกิดขึ้น จากการที่เราถือศีลอดพร้อมกันวะอินนามายะซุลุบิอิสลาฮินอะกีดะแต่การที่มุสลิมจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นั้นเราจะต้องปรับปรุงเรื่องอะกีดะห์เรื่องอีมานเรื่องหลักความเชื่อมั่นนั่นก็เพราะว่าสิ่งที่ทำให้มุสลิมแตกแยกกันนั้นไม่ใช่เพราะมุสลิมถือบวชไม่พร้อมกันแต่สิ่งที่ทำให้มุสลิมแตกแยกกันก็คือการที่เรามีอะกีดะห์มีหลักการมีหลักความเชื่อหรือหลักอีมานของเราไม่เหมือนกันฉะนั้นการที่เรานั้นออกห่างจากหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้องที่มาจากอัลกุรอานมาจากซุนนะห์และสิ่งที่บรรดาซะลัฟอัลอุมมะห์เชื่อนั้นโดยที่เราไปยึดถือหลักความเชื่อตามบรรพบุรุษตามปู่ย่าตายายที่หลงทางนั้น แต่ละคนก็มีความเชื่อแต่ละคนก็มีแนวทางเชคบอกว่าฮาดัลลซีฟัรรกันนาสนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นเกิดความแตกแยกฉะนั้นหากว่าเราต้องการที่จะรวมมุสลิมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวเชคบอกฟาอัศลิฮุอะกีดะตะฮุมอะลัลกิตาบิวัสซุนนะห์เราจะต้องปรับปรุงอะกีดะห์ของเราให้ตามอัลกุรอานและตามซุนนะห์ของท่านรอซูลแต่ถ้าหากว่าเราไม่ปรับปรุงอะกีดะห์ของเราแล้วเราจะไม่มีวันรวมมุสลิมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เพราะต่างคนต่างยึดต่างเชื่อฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นยึดมั่นอยู่บนหนทางเดียวกันมีหัวใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยึดมั่นตามกิตาบุลลอฮ์อัลกุรอานตามซุนนะห์ไม่ใช่ตามอารมณ์ไม่ใช่ตามมัซฮับไม่ใช่ตามกลุ่มก้อนต่างๆแนวทางต่างๆดังนั้นเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงยุคสมัยเราได้นอกเสียจากจะต้องใช้ในสิ่งที่คนในอดีตเคยใช้ดังที่ท่านอิหม่ามมาลิกเคยกล่าวบอกว่าลายัสลุฮุอาคิรฮาซิลอุมมะอิลลาบิมาอัศละฮะอัวลุฮาเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสุดท้ายได้นอกเสียจากเราจะต้องใช้ในสิ่งที่คนในยุคแรกเคยใช้ในการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเชคจึงสรุปในตอนท้ายบอกว่าดังนั้นสิ่งที่จะช่วยเหลือให้เรานั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้คือการที่เราจะต้องมีอะกีดะห์เดียวกันอยู่บนแนวทางเดียวกันเราถึงจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและรวมกันเป็นปึกแผ่นแม้ว่าเราจะถือศีลอดไม่พร้อมกันก็ตามแต่ถ้าหากว่าเรามีอะกีดะห์ไม่เหมือนกันนั่นจะเป็นสิ่งที่นำพาพวกเราไปสู่ความเลวร้ายและนำพาพวกเราไปสู่ความขัดแย้งดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวบอกว่าวะลาตะกูนูกัลลซีนะตะฟัรรกูวัคตะลฟูมินบะอดิมาจาอะฮุมุลบัยยินาตและสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้เป็นเยี่ยงบรรดาผู้ที่แตกแยกกันและขัดแย้งกันหลังจากที่ทางนำหลังจากที่หลักฐานอันชัดแจ้งนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกประทานมายังพวกเขาแล้วโดยนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวบอกว่าวะอัตซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูและพวกเจ้าทั้งหลายจงยึดมั่นอยู่ด้วยกับสายเชือกของอัลลอฮ์และพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้แตกแยกกันในที่นี้หมายถึงอะไรให้เรารวมกันให้เรายึดมั่นอยู่บนอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม